ไม่จบง่ายๆ กันขอโทษบิวกิ้นแต่พูดคำนี้จอดดราม่าอีกครั้งจนได้ ต่างฝ่ายต่างออกมาเคลื่อนไหวแล้วสำหรับประเด็นที่กันกันตถาวรโดนถล่มดราม่าถี บิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกุล ซึ่งหนุ่มกันได้เคลื่อนไหวอัดคลิปขอโทษผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @กันกันตถาวร ที่บอกว่าเห็นตามข่าวแล้วในฐานะพิธีกรขอชี้แจงว่าเป็นการเล่นกันระหว่างผมกับบิวกิ้น และระหว่างถ่ายทำรายการก็มีความสนุกสนานกันระหว่างการทำรายการ แต่ถ้ามันทำให้รู้สึกเกินเลยไปบ้าง ไม่สมควรก็ขอโทษทุกคนเอาไว้ด้วยแล้วกัน และคนที่ผมต้องขอโทษที่สุดก็คือน้องบิวกิ้นนะครับ ถ้าทำเกินเลยไปอันนี้จากใจและจริงใจมากๆ ก็ขอโทษน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วกัน ซึ่งทุกคนคงได้เห็นบิวกิ้นโพสต์แล้ว จริงๆไม่มีอะไรจากการถ่ายทำรายการมันไม่มีอะไรจริงๆจนจบรายการ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเป็นประเด็นทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเกินเลยไปหรือเปล่าในฐานะพิธีกร ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยขอเป็นตัวแทนทีมงานขอโทษแล้วกัน ถ้าทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลยไปนะครับ จริงๆทำเพื่อความสนุกสนาน แต่ถ้าทำให้รู้สึกไม่สมควร อันนี้ขอโทษครับ ยอมรับผิดแบบลูกผู้ชายเลย ขออภัยน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ย้ำอีกครั้งครับว่าที่เราเล่นกันเพื่อความสนุกสนานระหว่างการถ่ายทำภาพและคลิปที่เห็นไม่ได้ถูกนำมา on air อยู่แล้ว ก็ขออภัยน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วย ขอโทษทุกคนแล้วกันนะครับ ที่ทำให้ไม่สบายใจครับ งานนี้หนุ่มกันก็ถูกจับผิดคำว่า ขอโทษเอาไว้แล้วกัน จนเกิดดราม่าอีกครั้ง ที่ชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่า พี่ย้ำบ่อยมากว่าขอโทษแล้วกันกันกันอันนี้คืออยากขอโทษจริงๆ หรือแค่ขอโทษให้มันจบจบไปแล้วกัน แล้วก็มันไม่ใช่แค่การทำให้รู้สึกไม่สมควรค่ะพี่ มันคือความไม่สมควรเลยค่ะ ถ้ามันสมควร คงตัดออกอากาศแล้วความรุนแรงไม่เท่ากับความสนุกนะคะ มีอีกหลายอย่างที่สามารถสร้างความบันเทิงในรายการได้ ที่อาวุโสขนาดนี้ อยากให้คิดไตร่ตรองก่อนทำอะไรดีๆนะคะ ทุกคนมีพ่อมีแม่นะคะ ต่อให้โตแล้ว ก็คงไม่มีใครชอบที่มีคนมาถีบลูกตัวเองหรอกค่ะ ถ้าคิดในมุมรุ่นพี่ในวงการมันยาก ลองคิดในมุมพ่อคนดูค่ะ จริงค่ะ คำว่าขอโทษแล้วกันมันแบบบ่ได้แล้วดันย้ำหลายรอบด้วย เราคาดหวังกับสปีชมากเพราะพี่กันเป็นพิธีกรมืออาชีพ พอเป็นประโยคแบบนี้ซ้ำๆเลยแอบเสียใจนิดๆ ถ้าบอกว่าตอนนี้ได้รับรู้แล้วว่าการกระทำนั้นไม่เหมาะสมและอาจดูเกินเลยสำหรับหลายๆคน ผมต้องขอโทษจริงๆครับ ต่อไปจะพยายามระมัดระวังให้มากขึ้น คือจบสวยเลยแต่ยังไงก็เถอะกิ้นจบทุกคนจบ เราก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงก็จบจบเลยละกัน เห็นด้วยกับประโยคที่ว่า ขอโทษด้วย แล้วกัน พอได้ยินแล้วสะดุดจริงค่ะ ทำให้ฟังดูเหมือนขอโทษให้จบจบไปก็แล้วกัน เคยได้ยินคนไทยหลายคน ใช้ประโยคแบบนี้ก็ยังนึกแปลกใจค่ะ ขนาดคุณกันเป็นถึงพิธีกรดัง มีชื่อเสียงยังมีคำว่า แล้วกัน ต่อท้ายคำว่าขอโทษ เห็นด้วยกับคำว่าขอโทษแล้วกัน มันฟังดูเหมือนขอโทษให้มันจบจบไป